เทวานางทูปะทีปะจะถูกประพังสการวัฒนางว่าจบแล้วก็ว่าข้าแต่พระราหูผู้เป็นเจ้าผู้มีลาภอันประเสริฐโปรดประทานโชคลาภแก่ข้าพเจ้านี่อย่างนี้เป็นต้นบอกชื่อนามสกุลด้วย ธูปนี่มันต้องจุดครับจุดธูปดำนะฮะท่านวัดเสร็จแล้วเข้าไปด้านในเลยครับเข้าไปด้านในรอไปฟังไปหาที่นั่ง รักษาระยะห่างได้เลยที่อาจารย์บรรทายพุทธเจ้าด้านในเลยนะครับถ้ารับธูปแล้วไหว้พระราหูแล้วเข้าไปด้านในเลยนะครับ เข้าไปด้านในเลยครับเสียงเจ้าด้านโน้น ไม่ต้องจุดครับเดี๋ยวหลวงพ่อสั่งให้จุดก็ถึงจุด นะครับ โยมเข้าไปได้เลยฮะโยมอย่างงนะครับบอกหลายครั้งแล้วเข้าไปได้เลยเราไหว้เสร็จแล้วเข้าได้เลย
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูพิธีกรรมนะครับไปกันแบบนี้เลย
นะครับ ไหว้เสร็จแล้วเข้าไปได้เลยถือธูปไว้ที่ตามไว้อย่าไปจุดนะครับพูดที่รัฐจากพระคุณเจ้าเลย
สดๆเลย ตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับค่ำคืนนี้นะ
คณะกรรมการอย่าไปจุดจุดแต่ธูปดำอย่างเดียว
เดี๋ยวมีเลขเด็ดนะมาฝากทุกท่านทุกคนเลยวัดสว่างอารมณ์เนี่ยเขาดังเรื่องเลขอยู่แล้วจะเป็นไอ้ไข่จะเป็น
ถือธูปดำเข้าในพิธีได้เลยถ้าไหว้เสร็จแล้วไหว้พระราหูเสร็จแล้ว นะครับ
อ่างน้ำมนต์นะครับ
เข้าไปหาที่นั่งด้านในได้เลยนะฮะ ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพ เออ เออ โดนอธิบายอะสามครั้งไม่ถึงจะพูดนะฟังเจ้าหน้าที่อธิบายแล้วก็ทำตามนิดนึงจะเข้าใจฮะ
เดี๋ยวน้ำหมดจริงๆแม่งเลย
ไม่มีที่ครับโฆษกก็ประจำ
ไปไปมาน้ำหมดเลยเปิดวิ่งเลย
ที่ การที่นั่งด้านในเลยครับ
นี่นะพิธีกรรมเนี่ยไม่ธรรมดาไหมเขามีสาร
นะ ไปแลกไว้
นั่นนะ
เพียงตาด้วย
ที่นู่นมีฮะที่
ต้องเตรียมน้ำ
นะครับ
ที่ แลกเหรียญมีไหม
พอเฮห้างบอกว่าน้ำน้ำหมด
ยุ้ย แลกเหรียญมีใช่ไหมที่จันยุ้ยเลยไปที่จันยุ้ยฮะที่จันยุ้ยเลขาประจำพิธีกรตรง
วันนี้ต้องสู้สู้ยิบตา ให้โยมมาแล้วสบายใจกลับไป เราเจ้าของบ้าน โยโยมมาแล้วให้โยมเขาสบายใจกลับไปก็ชื่นใจแล้ว เราให้กำลังใจกัน พระก็อาจจะช่วยโยมได้ไม่มากอธิษฐานนั่งเลยลูกแล้วก็วาง เอาข้าวสารแปะกระดาษไม่ทันแหมสุดยอดเลย ขอบใจมากๆนะครับเออที่โยม บางท่านก็เคยมาวัดสว่างอารมณ์บางคนก็ไม่เคยมาวัดสว่างอารมณ์เนาะ วัดสว่างก็อยู่แบบบ้านๆเนี่ยโยมเอ้ย เขียนชื่อคนเป็นอุทิศให้คนตายพ่อตายแม่ตายผัวตายเอาโยมเชิญครับหาที่นั่งเลยดูอยู่ตรงไหนที่มันมีสายสิญจน์นะ ตรงไหนไม่มีสายสิญจน์ก็นั่งเลยตรงไหนมีแล้วก็ไม่ต้องเนาะ สายสิญจน์ก็ผูกไว้เหมือนที่มีเจ้าของ วางหน้าเมนจ้ะ ห้าสิบบาทเนาะ เดี๋ยวสองวันก็ภรรยาผู้ว่าก็จะมารับข้าวสารอีก มารับข้าวสาร โยมที่มาบนบานศาลกล่าวพระเงินพระทองหลวงพ่อรวย บนบานศาลกล่าวตาทองนิ้วลาย ยี่โกหงเสียแปะพระประธาน ปู่ร้อยแปดทานข้าวยังอ่ะ เห็นยังดูปู่ร้อยแปดด้วยเดี๋ยวตีเลย ดูแม่ด้วยดูปู่ด้วยเออ ไอ้เชษก็ไม่อยู่ไปหายเงียบ
เอาครับเชิญครับเชิญครับข้าวสารครับถุงละห้าสิบบาทเชิญนะครับ
ใครหายหมด ไปไหนกันนะ อ๋อ
เชิญครับ
ไปไหว้ก่อนไหว้นู่นนะ
เอาครับเชิญครับเป็นเจ้าภาพข้าวสารนะครับถุงละห้าสิบบาทเขียนชื่อเขียนนามสกุลแล้วก็อุทิศให้กับญาติพี่น้องครูบาอาจารย์แล้วก็คนที่เราปรารถนาดีครับถุงละห้าสิบบาทข้าวหอมมะลิ
ช่วงนี้เชงเม้งอาจารย์บรรชัยเชงเม้ง
อย่างดี เก่งไหมใช่ไหม
ใช่เชงเม้งแล้วก็ไปสงกรานต์
อ๋อ โอ้โหครับ
เขาก็นิยมไปไหว้บรรพบุรุษกัน
ครับ
เป็นการอุทิศ
ครับ
แล้วก็ อิสลามเขาจะถือ เริ่มถือศีลแล้ว
อ่าก็เลิกศีลรอมฎอ
อ่าเริ่มวันที่หนึ่งเนี่ย
ครับศีลศีลศีลอดรอมฎอ
คือทุกชาติทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ครับ
เราไม่ล่วงเกินใคร
ครับ
ทุกชาติทุกศาสนา
ครับ
สอนให้คนเป็นคนดีเนาะ
ครับ
เราไม่ล่วงเกินกันเนาะ
ครับหลักสอนเหมือนกันหมดแต่หลักปฏิบัติไม่เหมือนกัน
จ้ะ
สอนให้คนทำดี
จ้ะ
ให้คนรู้จัก รู้คุณคนรู้คุณครูบาอาจารย์นะและคนกตัญญูต่อ
จ้ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
นี่แหละครับสำคัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถือว่าสุดยอดเนาะ <laughs> ทานกันเนาะน้ำด้านนี้เนาะ
เอาข้าวสารครับ อ่า
ครับผม ถ้าเสียตังค์น้ำด้านโน้น น้ำโน้นเสียตังค์น้ำนี้ไม่เสียตังค์ <laughs> ตรงนี้มีร้านเสียตังค์
เอาก๋วยเตี๋ยว
<laughs> หวยเสียตังค์
เอาเชิญครับบูชาพระราหู วันนี้เป็นวันราหูย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่ราราศีหนึ่งนะครับเราไม่ได้บอกว่าราศีอะไรนะฮะครับทุกคนมีผลหมดเกิดปีไหนเดือนไหนวันไหนวินาทีไหนเป็นมีผลต่อทุกท่านนะเรื่องของ สุขภาพร่างกายเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความอยู่เย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นเราต้องบูชาพญาราหูเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วราหูก็จะกลืนกินเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคล ให้มาลายหายสิ้นนะวันนี้อาจารย์แป๊ะก็จะประกอบพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์ก็นำมาบทสวดเขาเรียกว่า บทพระคาถามหาราชที่ท้าวมหาราชทั้งสี่วิรุฬหกวิรุฬปักท้าวกุเวรท้าวทศรถท้าว เวสสุวรรณได้ผูกถวายพระเจ้าเขาเรียกว่าอาณาตาริยพระปริตขับไล่สิ่งที่ไม่ดีเทวดาไม่ดียักษ์ไม่ดีคนไม่ดีแล้วก็นาคไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างให้เหลือแต่สิ่งดีๆครับอาจารย์แป๊ะเป็นเจ้าแห่งพูดผีปีศาจเป็นเจ้าแห่งเทวดาวันนี้ก็จะสวดไล่ให้หมดนะ
เอาเอาที่พระนั่งอาจารย์เจอาจารย์ประจวบมานั่งเดี๋ยวช่วยอมน้ำมนต์
ครับ เอาครับเชิญเลยนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับท่านที่อยู่ อยู่ด้านนอกยังไม่เข้ามาก็เข้าไปในเพจของวัดสว่างอารมณ์นะวัดสว่างอารมณ์แคนแถววัดสว่างอารมณ์อาจารย์แป๊ะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมท่านเปิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ครับอนุโมทนาเป็นสะพานบุญให้ทุกท่านอยู่ที่บ้านมาไม่ได้ก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานผลบุญตรงนั้นจะไปถึงทันทีนะครับท่านที่ทำอะไรแล้วมันไม่ดีทำอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จมาที่นี่มาเข้าพิธีเขาเรียกว่าเพชรกลับร้ายกลับกลายเป็นดีนะฮะครับเป็นความเชื่อของตั้งแต่โบราณตามในคัมภีร์นะในตำนานมีมาตั้งแต่กรุงเชียงแสนนะฮะแล้วก็มาสุโขทัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ก็นิยมสวดเขาเรียกว่าบูชาเทวดาประจำวันเกิด บูชาเทวดานพเคราะห์ทั้งห้านะฮะครับนพเคราะห์ทั้งห้าพระประธานของนพเคราะห์ก็คือพระเกศ คนที่จำวันเกิดตัวเองไม่ได้ก็คือพระเกศมีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีอำนาจเขาบอกต้องบูชาพระเกศท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสเสร็จแล้วนะฮะเวลาเขาสวดถึงราหูท่านก็อธิษฐานถึงพญาราหูถึงพระเกศท่านก็ต้องอธิษฐานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทวดาประจำวันเกิดเทวดาคนนพเคราะห์
ตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะผู้ชมนะ
ทุกท่านผมคิดว่ายังไม่เคยรู้จักกับเทวดาประจำวันเกิดหรือเทวดานพเคราะห์เวลาเรามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเราไปขอร้องเทวดาก็บอกว่าเวลามึงดีๆมึงไม่เคยช่วยมึงไม่เคยมาหากูเลยนะเวลามีเรื่องเดือดร้อนร้อนใจก็จะมาให้ช่วยอันนี้ตัดแก้ก็เลยจัดพิธีแบบโบราณเขาเรียกว่าบูชาเทวดาวันเกิดประจำวันเกิดแล้วก็บูชาเทวดานพเคราะห์ ได้นำมาบวชมนต์บวชพุทธมนต์บวชบทเทพมนต์อาณาตาริยพระปริตนะ
นี่ครับเป็นพิธีกรรมที่
จะมาสาธยายผ่านสายสิญจน์ไปสู่ท่านทุกคนเลยนะให้เป็นผู้ที่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจัญไรหมดสิ่งที่ไม่ดีแล้วให้มั่งคั่งร่ำรวยกลับไปแล้วรวยรวยเฮงเฮงมีคนถามผมว่าราหูย้ายจากราศีอะไรมาสู่ราศีอะไรท่านไม่ต้องรู้ครับมีผลต่อทุกท่านที่เกิดทุกราศีทุกท่านที่เกิดปีประจำปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดวินาทีเกิดทุกท่านต้องบูชาพระราหูเราต้องส่งพระราหูย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่งนะอาจารย์แป๊ะก็เป็นผู้ที่จะนำเทวดา
หลายคนหลายท่านที่ มาได้นะครับมาร่วมพิธี
ถ้าให้ฆราวาสมานำเทวดาศีลสิบครับอย่างผมไปเรียกเทวดาเทวดาไม่ลงแน่นอนต้องอาจารย์แป๊ะต้องพระที่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะเทวดาจะลงมาอำนวยอวยชัยนะครับถ้าเป็นวันท่านจะเห็นเลยนะจะเกิดธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟนะฆราวาสที่ทำนะถามว่าความขลังความศักดิ์สิทธิ์จะสู้พระได้ไงเพราะพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเทวดาเกรงใจนะเพราะฉะนั้นครับวัดสว่างอารมณ์ก็เลยได้จัดพิธีตรงนี้ขึ้นมานะตามประเพณีตามตำนานของความเชื่อตามตำนานของความขลังความศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าเทวตาพีก็คือการบูชาเทวดาอาจารย์แป๊ะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเชิญเทวดาสักเคกาเมจรูเปเทวดาต้องลงมาอำนวยอวยชัยแทรกซ้อนทั่วไปหมดเลยนะทั่วโลกจักรวาลถ้าผมไปเรียกสักเคกาเมเทวดาบอกมึงคือใครกูไม่ลงมาหรอกนะต้องพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์แป๊ะก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมอักขระเรียกจันเวทมนต์คาถาพิธีกรรมและก็เป็นศิษย์เอกศิษย์พุทธคมทั่วจักรวาลเรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทย ตั้งแต่เป็นฆราวาสทำพิธีบวงสรวงทำพิธีเรียนวิชาอาคม แล้วก็มาบวชเณรแล้วก็เดินธุดงค์ขั้นแรกก็คือที่ชุมพรไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารารอยอยู่ที่ตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัด
ที่นั่ง
ชุมพรแล้วก็เลื่อยไปถึงนู่นเลยปัตตานียะลานาราธิวาสแล้วก็ออกไปนู่นเลยที่อุบลหลวงพ่อขาววัดถ้ำกองเพลหลวงพ่ออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ
ข้างในเดินเดิน เอาทานก๋วยเตี๋ยวได้นะเออก๋วยเตี๋ยวทานได้ทานยัง
ครับทุก เกจิอาจารย์อาจารย์แป๊ะไปมาหมดเลยนะครับ
กินแล้วเหรอโอ้ แหม เอาเนี่ยตั้งตรงนี้ก็ได้เนี่ยตั้งเนี่ยนั่งตรงนี้ได้โล่งๆเนี่ย เอาวิ่งมาตั้งตรงนี้ได้เนี่ยเฮ้ยท้ายๆเนี่ยลมโกกดี เอาวิ่งมาเร็ว มึงก็บังพัดลมกลิ่นหอมเนี่ย แหมนึกว่านึกว่ามึงหอมอันนี้ตั้งมานี่เลยตั้งมานี่เลย เอาตั้งมาทางนี้เลยเฮ้ย เอามาตั้งตรงนี้ดีกว่าลมมันโกกดีไอ้โน้นมันจะอุดอู้ไป เอามาตั้งตรงนี้มันจะแลโล่งกว่า พยายามนั่งห่างๆกันนะครับอย่านั่งใกล้กันเนาะ เออนั่งกินไปอ่ะกินไปก็เข้าพิธีไปไม่ต้องเกรงใจ เอาแบบบ้านๆเนาะ ไม่ต้องซีเรียส มาวัดสว่างอารมณ์แบบบ้านๆเบิร์นๆกินไปทำพิธีไปคุยไป เออ เอา ขยับเทียนหน่อยเร็วถ้าขยับเทียนหน่อย ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยขยับเทียนให้หน่อย เอา เอาเอาไว้ตรงนู้นเออตรงนู้นตรงนู้นไม่เกะกะตรงเนี้ยเออตรงนั้นน่ะเออ ตรงนู้นน่ะตรงนู้นตรงวัวนู้นมันไม่เกะกะเออ นั่นน่ะเออมันจะไม่เกะกะ เอาต่อมาทางนี้ดีกว่าเก้าอี้เอาต่อมาด้านท้ายนี่เฮ้ย เอาเก้าอี้มาด้านนี้ลูกมาทางนี้ตรงนู้นมันอุดอู้ไป อากาศไม่ไม่ถ่ายเท เอาไปอากาศถ่ายเทลูกเอาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้ไอ้จ้านมึงไปไหนมา ฮะ อะไร โอ้โห
รอเข้าพิธีนะครับท่านผู้ชมรอชมแล้วก็
มาช่วยกันเอาเก้าอี้มาตั้งเนี่ยต่อนี้เลยเนี่ยเอาเก้าอี้มาต่อนี้เลย
อย่าลืม นะครับสวดตามนะแล้วก็บอกชื่อ
เอาเก้าอี้มาต่อด้านนี้เลย
นะครับแล้วอธิษฐานจิตนะท่านผู้ชม
ฟังเจ้าวาดเว้ย
แล้วเช้าไปใส่บาตรนะตั้งจิตอธิษฐานแล้วไปใส่บาตรนะเจ้ากรรมนายเวรถือว่าร่วมเปิดพิธีตรงนี้แล้วล่ะท่านผู้ชมนะ
ไอ้หากิน
วัดเจ้าวาดเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะเพราะทุกอย่างเจ้าวาดต้องบัญชาการเองนะเพราะคนอื่นทำมาแล้วมันไม่ถูกใจเจ้าวาด เอาครับเชิญครับข้าวสารครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าโลเชิญเลยนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายวัดสว่างอารมณ์เพื่อจะเป็น มอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นสามพรานนครชัยศรีนครปฐม
พยายามเปิดให้มันโล่งๆอากาศมันขับถ่าย
หรือสถานที่ราชการต่างๆนะครับ เชิญครับ
นะครับท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นะตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์
ทางนู้นหมดคนยังไม่รู้ หมดคนยัง
นะครับแถวที่กำลังจัดพิธี นะครับเรื่องของพระราหูนะเรื่องของดวงเรื่องของการเสริมดวงต่างๆนะครับ แล้วก็พิธีกรรมต่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมหลายคนที่รู้จักอยู่แล้วว่าวัดสว่างอารมณ์เนี่ย นะท่านเก่งในด้านใดด้านเมตตามหานิยมด้านโชคลาภต่างๆนะท่านผู้ชมนะ
เอาเก้าอี้มาด้านล่างนี่เอ้ยยกเก้าอี้มาด้านนี้หลวงพี่หลวงพ่อ เอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้เออต่อนี้เลยเออขอบใจช่วยกัน เดี๋ยวนั่งแถวนี้ก็ได้ลูก โล่งๆอากาศมันขับถ่าย
ชาวราหูเชิญนะครับจะเข้าร่วมพิธีเชิญนะครับ โยมส่งบัตรให้เจ้าหน้าที่เลยจ้ะเข้าแถวก่อน มาด้านนี้เลยครับเขียนเสร็จแล้วเจอด้านนี้ครับ เข้าร่วมพิธีใช่ไหมครับ เข้าร่วมไหมคนละสองร้อยบาทนะ รับบัตรก่อน
จ้า ปู่ร้อยแปดพาลูกหลานมาเข้าพิธี สุดยอดครับ ท่านก็พาลูกหลานทำบุญตลอด ปู่ร้อยแปด
ที่อยู่โรงพยาบาล
สาธุสาธุอย่าลืมนะอย่าลืมครับเข้าพิธีด้วยนะท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะผมเอาบุญมาฝากนะครับจากวัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะ นะครับนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะตอนนี้กำลังทำพิธีกรรม นะครับเสริมดวงนะครับถวาย นะเครื่องสักการะพระราหู
ครับท่านที่มาทีหลังนะกำลังหาที่นั่งเจ้าหน้าที่กำลังจัดโต๊ะให้นั่งนะ
นะครับ
ครับจะร่วมทำบุญกับอาจารย์แป๊ะครับข้าวสารถุงละห้าสิบบาทครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะฮะร่วมกันถวายวัดสว่างอารมณ์เพื่อจะนำเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็หุงให้กับสถานที่หน่วยราชการต่างๆนะอาจารย์แป๊ะต้องทำข้าวข้าวกล่องเนี่ยวันหนึ่งประมาณสี่ห้าร้อยกล่องทุกวันนะครับก็เป็นเวลาเป็นปีๆนะนี่คือหน้าที่ของวัดสว่างหน้าที่ของเจ้าวาดหน้าที่ของอาจารย์แป๊ะนะฮะครับก็ข้าวสารก็จำเป็นมากถุงละห้าสิบบาทข้าวหอมมะลิอย่างดีถุงละห้าโลเชิญเลยนะครับ ร่วมทำบุญร่วมบริจาคนะฮะชีวิตจะได้มีกินมีใช้จะได้อยู่เย็นเป็นสุขข้าวสารก็จะสารถึงสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ต่างๆก็เรียกว่าสารถึงเทพเทวดาสารถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเขาจึงมาว่าข้าวสารมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากถุงห้าสิบบาทเชิญเลยนะครับเจ้าที่คอยดูเนี่ยข้าวสารหมดก็ไปเบิกจากกูดังมานะครับถุงห้าสิบบาทแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ให้เขาเขียนให้โยมเขาเขียน ชื่อนามสกุลที่หน้า ถุงอาจารย์แป๊ะก็จะประกอบพิธี
คือ
เสริมนะเสริมให้ทุกอย่างให้ท่านนี้ที่มีชื่ออยู่
การประกอบพิธี เสริมดวงนะเสริมชะตาราศี
ในถุงข้าวสารก็เป็นผู้ที่มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะฮะเรียนเชิญทุกท่านครับถุงห้าสิบบาทถุงละห้าโลข้าวหอมมะลิอย่างดีสั่งมาจากที่จังหวัดอุบลและบุรีรัมย์ที่โด่งดังมากคือข้าวหอมมะลินะครับก็ถุงห้าสิบบาทเชิญเลยนะใครที่ยังไม่ได้ทำเชิญเลยนะครับ ทำได้เผื่อญาติพี่น้องครูบาอาจารย์หรือคนที่ยังไม่ได้มาก็เชิญเลยนะครับพิธีนพเคราะห์ พิธีบูชาเทวดาประจำวันเกิดเป็นพิธีโบราณเขาเรียกว่าส่งพระราหูรับพระราหูตอนนี้วันนี้พระราหูจะย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่งทุกคนตกใจนะว่าราหูจะเข้าราหูจะแทรกราหูจะซ้อนนะฮะไม่อ่าแล้วก็กลัวก็บางสำนักก็ประกอบพิธีนะฮะที่ว่าต่างๆนานาแต่อาจารย์แป๊ะเนี่ยประกอบพิธีตามหลักนะของ เทวดาประจำวันเกิดหรือเทวดานพเคราะห์ ก็จะนำเอามนต์พุทธมนต์เทพมนต์ที่ ท้าวมหาราชทั้งสี่ได้ผูกถวายคือวิรุฬหกวิรุฬปักท้าวกุเวรท้าวทศรถและท้าวเวสสุวรรณเขาเรียกว่าอาณาตาวิยะพระปริตนะฮะ สวดขับไล่สิ่งที่ไม่ดีคนไม่ดีผีไม่ดีเทวดาไม่ดีครุฑไม่ดีนาคไม่ดีก็จะต้องมาลายหายสิ้นเดี๋ยวเขาจะบอกเวลาพระเจริญทั้งหมดว่าถึงวันอะไรนะท่านเกิดวันอะไรก็อธิษฐานนะท่านที่จะทำให้กับญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เกิดวันอะไรก็บอกชื่อและอธิษฐานถึงวันราหูท่านอธิษฐานให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจังไรทำอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆครับท่านที่จำวันเกิดตัวเองไม่ได้พอถึงพระเกศมีกำลังเก้าเทวดาขี่พญานาคทรงพญานาคกับตามเป็นประธานของเทวดานพเคราะห์ตามทักษะพยากรณ์เขาบอกว่า มีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีอำนาจนะก็ให้อธิษฐานตรงพระเกศนะท่านที่เกิดวันเสาร์จำผมไปเลยนะครับ วันเสาร์ต้องอธิษฐานหนักๆวันเสาร์เป็นคู่มิตรของราหู ราหูนี่ไม่ถูกทุกวันไม่ถูกกับพระอาทิตย์ไม่ถูกกับพระจันทร์ไม่ถูกพระอาทิตย์อะไรพอเห็นพระอาทิตย์ก็จะอมเขาเรียกว่าสุริยะปราคาไม่ถูกกับวันจันทร์ก็ไปอมพระจันทร์เขาเรียกว่าจันทรปราคาก็คือราหูอมจันทร์ราหูอมพระอาทิตย์เกจิอาจารย์ยุคโบราณก็นำเอากะลาตาเดียวมาแกะนะเป็นรูปราหูแล้วก็มาคล้องถึงเวลาราหูอมจันทร์ราหูอมพระอาทิตย์ก็จะมีเคาะเกาะเคาะกะลาจุดประทัดยิงปืนนะเพื่อให้ราหูคลายครับอันนี้ก็ให้ท่านเนี่ยคนเกิดวันเสาร์เป็นคู่มิตรกับราหูในตำราทักษะพยากรณ์ในตำราหมอดูตำราพรหมชาติตำราต่างๆเขาบอกว่าเสาโสภีราหูโสภาเพราะฉะนั้นราหูก็มีคู่มิตรก็คือวันเสาร์จำให้ดีนะวันเสาร์มีกำลังสิบเทวดาขี่เสือปีนี้ตรงปีได้เลยนะปีเสือนะฮะต้องระวังให้ดีคำว่าวัดสว่างมีเสืออยู่ด้านนอกเสร็จแล้วให้ไปไหว้วัดให้ไปเกาะเสือนะเขาบอกทำไมเสือสองตัวอยู่ที่เดียวกันได้อาจารย์แต้บอกสองตัวมันมีตัวผู้และตัวเมียนะแต่ตามตำราก็บอกว่าอีกตัวจะเกื้อหนุนจุนเจือจะสนับสนุนทุกอย่างเสือสองตัววัดสว่างศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอยู่ตรงด้านหน้าเรือตังเกนะฮะเป็นเสือบารมีเป็นเสือมหาอำนาจนะฮะเสร็จจากนี้ถ้าท่านไม่รีบกลับก็ไปเกาะไปแตะไปอธิษฐานไปมองที่หน้าเสือให้เสือเนี่ยได้จำเราได้นะฮะครับเสือวัดสว่างสองตัวครับเสือคู่อุปถัมภ์คู่อุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็เสือตัวผู้ตัวเมียนะฮะครับมาแล้วท่านที่ยังไม่บูชาขันครูก็เชิญนะครับสองร้อยบาท สารนู้นแล้วก็ท่านที่ทำบุญข้าวสารก็เชิญครับถุงละห้าสิบบาทเชิญเลยนะครับอาจารย์แป๊ะสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งรุ่มแม่น้ำนครชัยศรีที่ลูกศิษย์เขาบอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำนคร ฤาษีเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยวิชาอาคมอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมและที่สำคัญที่สุดคือท่านเป็นพระที่เมตตา เปี่ยมล้นไปด้วยพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแจกเด็กทุกคนคนละยี่สิบบาทมาเป็นเวลามาเป็นเวลายี่สิบปีครับถ้าวันนี้ไม่ตรงกับพิธีใหญ่นะเกิดใครเกิดวันนี้เดี๋ยวจัดการต้องผูกข้อมือเลยคนละร้อยละร้อยนะคนไหนคนแก่อายุมากอาจารย์ก็ต้องผูกข้อมือเขาเรียกว่าเสริมนะแล้วก็ต่ออายุนี่คือความเมตตาของท่านนะท่านปฏิบัติอย่างนี้มาประมาณยี่สิบปีถ้าคิดเป็นเงินนี่คิดจะไม่ถูกเลยนี่คือสุดยอด ของพระที่มีพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะเดี๋ยวเชิญทุกท่านถ้ายังไม่ได้ทำบุญข้าวสารก็เชิญถ้ายังไม่ไปบูชาใครบัวเชิญเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวก็พิธีการที่คำสั่งเจ้าวาดนะให้เจมุกดาจุด คู่หนึ่งแล้วก็แม่กำไรหวังประกอบบ้านมหาสังจุดคู่หนึ่งนี่คำสั่งเจ้าวาดนะ ครับก็เดี๋ยวพิธีการเดี๋ยวพระก็เจริญมาเจริญเทพมนต์เจริญพุทธมนต์นะทุกท่านเวลาพระเจริญพุทธมนต์หรือว่าสวดที่เราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คำอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาของท่านนะครับ
ฮัลโหลโหลโหล one two one two one two คอ ตังหมดพอดี one two three ก็เจ๊งไปแล้ว one two คอก็ตังหมดพอดี อันนี้ก็ขออภัยโยมเนาะ ขออภัยโยมทุกท่านทุกท่านอันนี้ซองแดง ยันซองแดงเลขมงคล ใส่กระเป๋าตังรวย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  วางหน้ารถแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย วางหน้าร้านค้าซื้อง่ายไข่ข้อง โชคดี ได้ยันเท้าหิรันฮู โชคดีได้ยันท้าวเวสสุวรรณ ใครจะร่วมอนุโมทนาบุญซื้อที่เนาะอ้าวทำบุญซองละหนึ่งร้อยก็เชิญเนาะใครจะทำบุญเชิญครับลุกมาเลยต่อแถวยาวๆทำบุญซองละหนึ่งร้อยใส่กระเป๋าตังรวยลุกเลยครับใครจะบูชา
เอาครับเชิญเลยครับใครจะซองอ่างเปาข้างในจะมีตัวเลขโชคใครโชคมันและจะมีสองอย่าง
ครับตั้งแถวเลยเอา
อ่า
เอาสองร้อยสอง
สองร้อยสองซองนะเชิญเลยครับต่อแถวเลย
อะไรทำอะไรแช่งให้รวย
อ่าครับ เอาเชิญเลยครับเข้าแถวเลยนะครับ
ทำอะไร
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับสองร้อยบาทไอ้ร้อยบาทข้างในจะมีตัวเลขโชคใครโชคมันนะครับจะมีจานท้าววีรานูกับท้าวเวสสุวรรณนะ
โลกโลกโลก ทำอะไรแช่งให้รวย
ครับ หนึ่งซองครับ
แช่งให้รวยเอาเลยเอาเลย
เอา หนึ่งซองเชิญครับเชิญครับต่อ